สวัสดีค่ะ ดิฉันบก.ไอ บรรณาธิการหนังสือกองสารคดีหมวดสุขภาพ สำนักพิมพ์ Nanmeebooks วันนี้เราก็จะมาแนะนำหนังสือ เล่มใหม่ที่จะออกภายในงานสัปดาห์หนังสือที่จะถึงนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ เล่มแรกที่อยากแนะนำนะคะสำหรับ ชาวออฟฟิศทั้งหลาย ที่มีปัญหาเรื่องอาจจะไขมันเกินน้ำตาลเกินไม่ต้องห่วงค่ะ เล่มนี้นะคะ ป้องกันโรคร้ายเพียงคุมคอเลสเตอรอลให้อยู่หมัดจะมาอธิบายค่ะ ว่าจริงๆแล้วนั้นไขมันในเลือดของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ไขมันที่เลวไปเสียทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งไขมันที่ดี ไขมันที่เลว แล้วก็จะมาแนะนำวิธีที่จะกำจัดไขมันส่วนที่เลวออกไปค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ในเล่มนี้เนี่ย ก็จะมีอธิบายค่ะ ประกอบรูปสีสีทั้งเล่มนะคะ นี่ เขียนโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยนอกจากว่าอธิบายเรื่องของไขมันแล้ว เพื่อให้เราเข้าใจเกี่ยวกับไขมันและคอเลสเตอรอลในเรื่องมากขึ้นเนี่ย เล่มนี้เนี่ยก็จะยังอธิบายถึงการกินอาหาร การออกกำลังกายที่จะช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้นค่ะ สำหรับเล่มถัดไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตา อาการเมื่อยล้าต่างๆ ที่เกิดจากตาทั้งหลายเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะกับเล่มนี้ค่ะ จักษุแพทย์แนะนำทำอย่างไรไม่ให้สายตาเสื่อมค่ะ เล่มนี้เนี่ยก็จะออกมาในสไตล์ของ Q&A หรือว่าถามตอบนั่นเองค่ะ โดยจักษุแพทย์ชาวญี่ปุ่นผู้มีชื่อเสียงมากๆอย่างรุยฮิรามัตสึนะคะ ซึ่งคุณหมอท่านนี้เนี่ยก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากมายเลย ออกรายการโทรทัศน์เขียนหนังสือที่ญี่ปุ่นมาแล้วหลายเล่มนะคะ แล้วก็ ตรวจสุขภาพดวงตาให้กับชาวญี่ปุ่นมากกว่า100,000 คนเลยทีเดียวค่ะ เล่มนี้เนี่ยก็จะออกแบบมานะคะ เป็นลักษณะของ บทสนทนาระหว่างคนไข้กับคุณหมอค่ะ คุยถามตอบกันเป็นหัวข้อไป เล่มนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตั้งแต่ว่าอาการเมื่อยล้าทางดวงตาคืออะไรนะคะ แล้วก็อาการเสื่อมของตาตามวัยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ รวมถึงอธิบายโรคต่างๆที่เกิดกับดวงตาอย่างเช่นต้อกระจก ต้อหิน หรือว่าโรคอื่นๆที่อาจจะส่งผลถึงดวงตาทำให้ตาบอดค่ะ เล่มนี้เนี่ยราวกับว่าได้นั่งคุยกับหมอในห้องตรวจจริงๆเลยนะคะ และสำหรับชาวออฟฟิศท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่แก้อย่างไรก็ไม่หายสักทีจะไปหานักกายภาพบำบัดหรือว่าหาหมอนวดเนี่ยก็ไม่หายแนะนำ2เล่มนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ ยืดเหยียดนะคะ กล้ามเนื้อให้ถูกจุดหยุดอาการปวดคอหลังไหล่ค่ะ กับอีกเล่มคือพังผืดนะคะ ต้นตอความเจ็บปวดทั่วร่าง คลายเองได้ง่ายนิดเดียวค่ะ สองเล่มนี้นะคะเกี่ยวกับอะไร คำว่าพังผืดเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นชินนะคะ เวลาเราปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่เนี่ยอาจจะแบบโอ๊ยมันไปที่กล้ามเนื้อหรือเปล่า แล้วนั่งผิดท่าหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานั่งผิดท่าหรือว่าใช้ชีวิตอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่ว่าจะแบบ นั่งไขว่ห้างนะคะ หรือว่านั่งหลังค่อมเวลาทำงานเนี่ยล้วนส่งผลถึงกล้ามเนื้อแล้วก็พังผืดโดยตรง พังผืดเนี่ยก็จะเป็นเส้นใยค่ะ ปกคลุมทั่วร่างเราเลย แล้วเวลามันเกิดอาการอักเสบอะไรขึ้นมาเนี่ย การที่เราไปทุบบีบนวด ไม่ได้ทำให้เราหายปวดนะคะสองเล่มนี้เนี่ยก็จะมาไขข้อข้องใจว่าพังผืดแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ รวมถึงแนะนำวิธีที่ช่วยให้เราคลายพังผืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็บอกลาอาการปวดทั้งหลายได้ค่ะ นี่นะคะสำหรับข้างในเนี่ยก็จะเป็นภาพประกอบนะคะ แล้วก็ประกอบท่าทางทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลายพังผืดได้ทั่วร่างเลยค่ะสำหรับหนังสือสุขภาพนอกจากสุขภาพกายแล้วก็ยังมีสุขภาพจิตที่เราต้องดูแลนะคะสำหรับ2เล่มนี้ที่เราอยากแนะนำค่ะ เครียดไหมได้เวลายืดอกยกใจให้แกร่งนะคะ และคู่มือเอาชนะภาวะสติแตกค่ะเรามาแนะนำเล่มเล็กกันนี้อันนี้กันก่อนเลยละกันค่ะ เล่มนี้เนี่ยก็จะแบ่งลักษณะคนออกเป็น4ประเภทนะคะแล้วก็ดูว่าลักษณะนิสัยอย่างไรเนี่ยควรจะมีวิธีรับมือกับความเครียดยังไงบ้างค่ะ ซึ่งทั้งหมด 27 วิธีนี้เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะทำตามทั้งหมดเลย หรือว่าเราอาจจะเลือกแค่บางข้อเพื่อให้เหมาะกับลักษณะนิสัยของตัวเองค่ะและสำหรับเล่มนี้นะคะ คู่มือเอาชนะภาวะสติแตก เล่มนี้แนะนำมากๆเลย เพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเป็นจิตแพทย์ชื่อดังนะคะ ซึ่งมีผลงานเขียนแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกทางด้านการจัดการวิตกกังวล แล้วก็การนำ CBT หรือว่าการปรับความคิดและพฤติกรรมเนี่ยมาใช้ในการรับมือกับอาการวิตกกังวลค่ะ ซึ่งอาการวิตกกังวลของเราเนี่ยอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเครียดกับงานอยากให้งานออกมา perfect มากๆ ซึ่งมันอาจจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยหมกมุ่นว้าวุ่นอยู่กับเรื่องนั้นจนไม่สามารถ control หรือว่า manage สิ่งต่างๆในชีวิตได้ ก็จะส่งผลเสียกับเรานะคะ เล่มนี้เนี่ยก็จะมาช่วยทำให้เราจัดการจิตใจของเราให้ปลอดโปร่ง แล้วก็คิดได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะสำหรับหนังสือสุขภาพทั้งหมดที่แนะนำในวันนี้ก็น่าสนใจกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับชาวออฟฟิศทั้งหลายที่อาจจะมีปัญหา ไม่ว่าจะปวดตัวปวดหัวปวดหลังมีปัญหาทางด้านสายตาหรือว่าจิตใจที่ตอนนี้ไม่สามารถ maintain ไหวได้แล้ว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ